สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอบคำถามคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับว่า ทำไมเวลาค้นหาที่ดินจากเว็บไซต์กรมที่ดิน หรือเวลาแตะเข้าไปดูที่ดิน จากภาพดาวเทียมแล้ว มันถึงไม่เห็น โฉนดที่ดินนะฮะไม่เห็นเลขที่โฉนด มันเป็นเพราะอะไร เดี๋ยวเราลองมาทดลองกันเลยนะครับ วันนี้ผมจะทำในแท็บเล็ตหรือทำในเว็บเบราว์เซอร์ของคอมนะครับ ซึ่งจะทำให้เห็นภาพกว้างได้มากกว่า ใครที่จะดูก็ลองตะแคงข้างดูหรือดูเต็มจอนะครับ นี่ลองแตะเข้ามาดูครับ เราจะเห็นได้ว่าตรงเลขที่โฉนดจะมีการเซ็นเซอร์เป็น XX ไว้ นั่นเป็นเพราะนโยบายความเป็นส่วนตัวของกรมที่ดินนะครับ เนี่ยครับดูตัวอย่างนะครับ วิธีการแก้ก็คือ เราต้องทำการ login เข้าไปใน ตัวเว็บไซต์ก่อน เพื่อ ให้เขาได้รู้ว่ามีที่มาที่ไปอย่างไร เหมือนเราไปขอคัดสำเนาโฉนดนะครับ เราต้องยื่นบัตรประจำตัวประชาชนก่อน ในการขอดูโฉนดเนี่ยเราก็ต้อง login เนี่ยครับด้านขวาบนตรงนี้เลยนะครับ ลองดู คลิกเข้าไป จากนั้นเราก็เลือกวิธี login ที่เราได้ลงทะเบียนไว้เลยนะครับ จะเป็น Facebook Google หรือ จะใส่อีเมลเบอร์โทรศัพท์อะไรก็แล้วแต่นะครับ จะใช้ไทย ID ก็ได้นะครับ จากนั้นก็ใส่ username password แล้วก็ ไป login ได้เลยครับ หลังจาก login เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองมาหาที่ดิน แปลงที่เราต้องการที่จะดูเลขที่โฉนดกันได้เลยนะครับ จากนั้นก็ลองแตะดูที่ดินสักแปลงนะครับ เราจะเห็นได้ว่ารายละเอียดเรื่องเลขที่โฉนดก็มาแล้วนะครับ สรุปก็คือถ้าเราอยากจะเห็นเลขที่โฉนดเต็มๆแบบไม่มีเซ็นเซอร์ สามารถทำได้ด้วยการ login เข้าไปในเว็บไซต์กรมที่ดินก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ